อ่ากินเลยกินเลยไม่ต้องเกรงใจนะ
อยู่แล้วงับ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 แค่ข้าวโพดคั่วเนี่ยไม่เกรงใจอยู่แล้ว
เอาล่ะเต็มที่เลยนะมีอีกตั้งเยอะแยะเลย
อืม ไม่ต้องบอกก็กินอยู่แล้วล่ะ
ไม่ต้องบอกกินอยู่แล้วล่ะ
กินตามสบาย
ไหนมีเรื่องอะไรจะขอร้องบอกมาดิ
เออคือว่าพวกนายรู้จักเออโอวารุมิไหมที่อยู่ห้องข้างๆอ่ะ
เงียบเงียบเงียบรู้จักอะไรใครใครเอ่ย ออกเงียบเงียบเงียบ
อืมเขาลือกันว่าเป็นคนที่สวยที่สุดในโรงเรียนเลยใช่เปล่าวะฮะ
อืมอ่ะเงียบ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 
อ๋อ
อ่ะ
ก็ใช่นะสิฉันนะนะคือเออถ้าโตขึ้นฉันก็อยากแต่งงานกับเขานะ
อาจารย์เนี่ยเนี่ยเนี่ยฉันว่านายคิดเรื่องเนี้ยเร็วไปหน่อยนะเนี่ยนะโอ้ยังไม่เด็กเป็นเล็กอยู่เลยบ้าจังเลย
ใช่แล้วนายยังเป็นเด็ก
ฮะ
อืม
ประถมอยู่เลยอ่ะ
อ่ะ
เอ้ยนี่พวกนายไม่รู้เรื่องอะไรเลย
หืม
อืม
คู่แข่งที่คิดจะเข้ามาเกาะแกะเธอมีตั้งเยอะแยะแล้วถ้าไม่รีบทำความสนิทสนมตอนนี้ล่ะก็คงไม่ทันแน่เลย
อืม
ฉันจะรีบทำให้เธอรู้ว่าฉันน่ะเป็นคนดีแค่ไหนเลยล่ะเธอน่ะเป็นคนที่ฉันอยากแต่งงานด้วยมากที่สุดเลยอ่ะนายรู้ไหมอ่ะเฮ้อ
โอ้โหเนี่ย
ฉันเขินจริงๆเลย
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้วางแผนล่วงหน้าเหรอฮะ
อืม ไอ้หมอเนี่ยมันช่างรอบคอบจริงๆนะสงสัยฉันต้องเก็บไปคิดบ้างแล้วล่ะอืม
อืม เอ๊ฉันก็ควรจะต้องทำอะไรบ้างแล้วนะกับชิซุกะนะ
นี่เป็นของที่ลูกชอบกินมากที่สุดไม่ใช่เหรอจ๊ะทำไมไม่กินเข้าไปเลยลูก
เออคือว่าตอนนี้ยังอิ่มอยู่นะครับ ถ้ารู้ว่ามีฮอตเค้กแล้วก็ไม่หลงกินข้าวโพดคั่วเข้าไปมากขนาดนั้นหรอกอ่ะ
นี่โนบิตะถ้านายไม่กินฉันจะกินให้หมดเลยนะ
อืม
ว้าว
โอ้ ถ้ารู้ว่ามีฮอตเค้กแล้วก็ใครให้ข้าวโพดก็จะไม่ เออ นี่ละปัญหาสำคัญละ ไม่ใช่แค่เรื่องของว่างนะเรื่องชีวิตก็เหมือนกันนั่นแหละ
หืม
โดราเอมอน ขอร้องอะไรหน่อยสิ
หืม
ฉันอยากจะรู้จักผู้หญิงที่จะเข้ามาในชีวิตของฉันตั้งแต่ตอนนี้จนถึงอายุยี่สิบห้าปีเลยมีเครื่องอะไรช่วยฉันได้มั่งหรือเปล่าอะฮะอยากรู้จัง
อืมโถ่เอ้ยเรื่องแค่นี้เองอะเหรอสบายเลย นี่แคตตาล็อกเพื่อนหญิงไงนี่เป็นรูปปัจจุบันของผู้หญิงที่นายจะรู้จักในอนาคตน่ะอยู่ในนี้หมดเลยอะ
ไหนดูดิ เหรออี
แต่ว่านายจะเอาไปใช้ทำอะไรเหรอ
ฮะอืมเป็นความลับนะ
อืม ฮ่า
ยายโอ้ตกใจ
แต่ว่านายกับชิซุกะก็ไปดูด้วยกันนี่นะ
แม้นะมันอนาคตมันเปลี่ยนแปลงกันได้อะการแต่งงานมีแค่ครั้งเดียวในชีวิตนะถ้ามีผู้หญิงมาสนใจฉันฉันเสียดายแย่เลยในอนาคตฉันจะมีผู้หญิงแบบไหนเข้ามานะแม้ตื่นเต้นจริงๆอะ <laughs> อยากจะรู้จริง ผู้หญิงในอนาคตของฉันจะเป็นยังไงนั่นเนี่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยออกมาแล้ว โอ้โหแต่ละคนโอ้โหเนี่ยนะโอ้ เกย ฮ่านี่สิต้องคนแบบนี้แหละที่ฉันชอบละ คาคิฮาระอิคุเอะเป็นเพื่อนร่วมชั้นตอนม.ปลาย อิชิโนมาชิโกะอยู่แผนกเดียวกันในบริษัทที่ทำงานโอ้โหน่ารักจริงๆ เขินจังเลย
โนบิตะ
เออเออ
ชิสุกะมาหาแน่ลูกคอยแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ
ค่ะ
โนบิตะ เอ๊ะแปลกจังเลย เมื่อกี้ยังเห็นอยู่นี่นาหายไปไหนซะแล้วล่ะแปลกจัง
ขอโทษนะชิซุกะตอนนี้กำลังยุ่งอยู่เลยอะ <laughs> ยังไงซะ ตอนนี้อยากจะทำความสนิทสนมล่วงหน้ากับสองคนนั้นสักก่อนจะได้ไม่เสียเวลา ว้าว บ้านหลังใหญ่จังเลยอะ เฮ้มีเสียงเปียโนด้วยนี่นะ ฟังเมื่อไหร่ก็เพราะเนอะเพลงของปีโธเฟนเนี่ย
นี่เพลงของโทคอนสกี้เพลงเดอะไบสีและดู
อ้าวงั้นเหรอแต่ก็เพราะนะผมชอบที่สุดเลยอะ จริงๆอะ
อืมแล้วเธอเป็นใครเข้ามาได้ยังไงอะฮะแม่คะ
โอ้ โอ้ย คือ
อุ๊ยแม่คะ
เย้ยโอ้ยลาก่อนลาก่อนเฮ้ยแย่จังเลยอะ โอ้ย ไม่ไหวเลยจะจำหน้าเราได้หรือเปล่านะ ต่อไปก็เป็นบ้านของคาคิฮาระล่ะ คราวนี้ต้องระวังหน่อยแล้ว เอ๊ะ แล้ว ยังไงอะ แวบเธออยู่ห้องไหนนะ
นั่นใครมาทำอะไร
คือเปล่าครับเออคือว่าขอดูจักรติน
ดูอะไรสักตีดอ่ะ
เออคือ
เกิดอะไรขึ้นคะคุณตา
อ่ะ อ๋อดูสักตีดเนี่ยเหรอ
อ้าวโนบิตะนั่นเองอะ
ฮะรู้จักผมด้วยเหรอฮะ
เออถึงจะอยู่โรงเรียนข้างๆแต่ก็เคยได้ยินชื่อเสียงมาบ้างนะ
โอ้โหชื่อเสียงผมดังขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ยไม่อยากจะเชื่อ
เออก็ได้ยินว่าสร้างสถิติมาสายเป็นประจำโดนให้ยืนหน้าชั้นเรียนลืมทำการบ้านทุกวันเลยใช่ไหม
จื๋ย อุ๊ย โอ้ย เน่เน่ขอร้องแล้วนะช่วยกระจายชื่อเสียฉันในทางที่ดีหน่อยเถอะนะ please
นายนี่กล้าไรยังอายจริงๆเลยนะเนี่ย
เฮ้ยลองคิดดูสินายเป็นผู้ชายแบบไหนกันน่ะ
หัวก็ไม่ดีหน้าก็ไม่หล่อเล่นกีฬาก็ไม่เป็นสักอย่าง
โอ้
มีสิทธิ์เลือกคนที่ชอบด้วยล่ะ ถ้ามีผู้หญิงที่ชอบนายโดยไม่สนใจเรื่องพวกนี้
ถ้าเป็นผู้หญิงที่ชอบนายโดยไม่สนใจเรื่องพวกนี้ก็ควรขอบใจเธอซะนะ
ก็ควรจะขอบใจเธอซะนะ อ่า
ว่าอะไรหลัง ขอโทษนะฉันมันไม่ดีเองยกโทษให้ฉันเถอะนะชิซุกะเป็นอะไรไปเหรอโนบิตะ ขอโทษด้วยนะยกโทษด้วย